คราวนี้เป็นคิวของต้าบ้างแล้วล่ะค่ะ ที่จะได้พาคุณผู้ชมและรายการ Samui ไลฟ์เดินทางไปยังเกาะสวรรค์กลางอ่าวไทย ถิ่นเดิมที่ต้าคุ้นเคย และอยากให้คุณผู้ชมคุ้นเคยด้วยเช่นกัน เช่นเคยค่ะสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ เราเดินทางด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์สหลายคนที่ยังไม่เคยทราบถึงบริการที่ทางสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเขาได้มีไว้คอยเอาใจนักเดินทางอย่างต้า ที่นอกเหนือจากการบินตรงจากกรุงเทพไปยังเกาะ Samui แล้ว หากใครต้องการเดินทางไปต่อสายการบินนี้เราก็มีบริการไปยังประเทศต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นปักกิ่ง เฉินตู กวางเจา ฮ่องกง คุนหมิง หลวงพระบาง มุมไบ พนมเปญ เซี่ยงไฮ้ เสียมราฐ สิงคโปร์ เซี่ยเหมิน และย่างกุ้ง นอกจากเส้นทางหลากหลายแล้ว การออกแบบห้องรับรองผู้โดยสารของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเขายังตกแต่งสไตล์รีสอร์ท มีเก้าอี้นั่งรอที่แสนสะดวกสบาย สีสันสดใส แถมมีเครื่องดื่มและขนมไว้คอยให้บริการ ที่สำคัญยังมี Walking Street ไว้สำหรับนักเดินทางขาช็อป ที่สองข้างทางมีร้านอาหารมากมายเชื้อเชิญให้ชวนชิมค่ะ จะกี่ครั้งนะคะแต่ก็ไม่เคยรู้สึกว่าเบื่อกับการเดินทางท่องเที่ยวบนเกาะ Samui แห่งนี้เลยนะคะ เพราะแต่ยังรู้ว่ายังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายนะคะ ที่ต้ายังไม่ได้เคยสัมผัสด้วยตัวเองที่นี่ค่ะ
It's always been about me, myself, and I. I thought relationships were nothing but a waste of time. I never wanted to be anybody's other half. I was happy staying out of love that wouldn't last. That
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเดินทางมาถึง Samui โดยสวัสดิภาพแล้วเนี่ยนะคะ แน่นอนค่ะ เราก็จะต้องหาที่พักในค่ำคืนนี้นั่นเอง ซึ่งสถานที่แรกที่เราจะไปกันก็คือโรงแรมนั่นเองค่ะ เราถึงแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไป
Love, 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 love. Giving me love, love, love. More than I ever need. Love. You're so distracting. Am I overreacting for feeling this way?
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะต้าก็อยู่กับมิสเตอร์แมกเน่นะคะ ผู้จัดการโรงแรม Imperial Samui Beach Resort นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาถามถึงที่มาที่ไปของโรงแรมนี้กันดีกว่านะคะมิสเตอร์แมกเน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Um, we would like to ask you about the hotel. How long has this hotel been open?
The hotel opened twenty-five years ago.
Yeah.
However, twenty years ago, uh, Khun Chalerm Sirivadhana Pakdi bought this hotel from the previous owner, together with Imperial Boathouse, the Imperial at Vita U in Bangkok, which they converted to Plaza Athénée, and Imperial Queen's Park.
Oh, I see. I
So uh, the hotel itself is twenty-five years old, but we opened up, uh, but we took over twenty years ago.
Ah.
So our silver jubileum will be on nineteenth of July.
ก็โรงแรมนี้นะคะ จริงๆแล้วเปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ แต่พอเออคุณเฉลิมสิริวัฒนภักดีเนี่ยนะคะ ก็ได้มาซื้อโรงแรมนี้เนี่ยนะคะ ต่อจากเอ่อเจ้าของคนเก่านั่นเอง แล้วก็โรงแรมนี้ก็อยู่มาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นโรงแรม Imperial Samui Beach Resort ให้เราได้เห็นทุกวันนี้นั่นเอง Um, what about the room?
Mm.
I can see that the hotel is quite big.
Mm.
How many types of room do you have?
We have total hundred forty-one room,
twelve hundred forty
no, one four one.
One one hundred forty-one rooms.
Yes,
Okay.
and the majority is premier sea-facing room,
Uh-huh.
which is hundred fourteen room, and the rest are, uh, some suites of junior suites, one-bedroom suites, and duplex suites.
I see. Okay. อืมห้องทั้งหมดเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ก็มีห้องทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ห้องนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีห้อง duplex แล้วก็ยังมีห้อง suite อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ
Love, You're so distracting. Am I overreacting for feeling this way?
เรียกว่าโรงแรมแห่งนี้ออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนจริงๆค่ะ ทั้งการตกแต่งแบบสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน รวมถึงการบริการและต้อนรับแบบไทยๆ แถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันเลยทีเดียว เดี๋ยวช่วงหน้าต้าจะพาไปทำกิจกรรมที่ทางโรงแรมแห่งนี้ได้จัดไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักค่ะ
To eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control. So I fell into your hands and I don't know where we'll end. I'm just going.